ใจที่มันเข้มแข็งย่อมทำให้แรงพลังกล้าแกร่ง แรงพลังสร้างเสริมเติมต่อจิตใจดำเนินก้าวไป จะไม่มีวันไหนหัวใจอ่อนแอแม้กลืนน้ำตา ด้วยกีฬาจะพาชีวิตข้ามขีดขวากน้ำและอันตราย ฝึกใจให้แกร่งให้แรงกำลังอยู่ตัว พวกเราไม่กลัวไม่เกรงเพศภัยและอันตราย Sport Ranger Sport Ranger รวมแรงใจและกายไม่เคยหวั่นไหวภัยอันตราย Sport Ranger
ตอนขยายผลปมปริศนา
พวกเราแค่ต้องการรู้เรื่องราวความเป็นมาทั้งหมด ของไข่จากสวรรค์ แล้วก็ตัวท่าน
แต่ที่พวกเราอยากรู้อย่างหนึ่งก็คือ ในตอนนี้น่ะโลกของเรากำลังโดนพวก Star Hunter เล่นงาน
เล่นงาน เล่นงานเหรออ้า พวกเขามากันแล้วเหรอทำไมไวจังครบพันปีแล้วเหรอเนี่ย
ท่านพูดแบบนี้ แสดงว่าท่านก็คือ
ใช่ ข้าคือชนเผ่าแห่งดาวสตาร์ฮันเตอร์
งั้นไข่สวรรค์นั้น
จริงๆแล้ว ฉันชื่อเมตตาเป็นชนเผ่าสตาร์ฮันเตอร์ เมื่อประมาณพันปีโลกมนุษย์ฉันถูกส่งมาให้ดูแลและปกป้องสายพันธุ์ที่ดาวของเรา จะนำมาขยายเผ่าพันธุ์เพื่อครอบครองโลกในอนาคต พวกเขาเรียกสายพันธุ์เหล่านี้ว่านักรบทั้งสิบ แต่เมื่อมาถึงที่โลกมนุษย์ ความเหี้ยมเกรียม โหดร้ายของฉันกลับหายไป เมื่อฉันได้พบกับ ฉันซึ่งในรสพระธรรมของพระรูปนั้น ได้เปลี่ยนจิตใจฉัน ให้รักสงบ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต รวมทั้งตั้งใจว่าจะต้องเลี้ยงดูนักรบในไข่ทั้งสิบให้เป็นชาวมนุษย์ให้เป็นมหาบุรุษทั้งสิบที่ดี ดังคำสอนของพระรูปนั้นให้ได้ และเมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้วถึงเวลาที่มหาบุรุษทั้งสิบจะเติบโตออกจากไข่ฉันก็เลยนำไปฝากไว้ให้คนเลี้ยงดูซึ่งหนึ่งในไข่นั่นก็คือเจนนี่ ที่เธอนำมาฝากแม่ชีเลี้ยงเอาไว้ใช่ไหม ใช่
แล้วเด็กที่เกิดจากไข่อีกเก้าคนล่ะคะ
สัญญาณนักรบคนที่สองปรากฏแล้ว
เจ้าจะต้องมาเป็นนักรบที่สุดยอดของข้า ทหาร กระจายกำลังตามหานักรบคนที่สองโดยด่วน ก่อนที่มันจะหลงกล กลายเป็นพวกสปอร์ตเรนเจอร์ไปซะก่อน ไปเดี๋ยวนี้
ส่วนเจ้ากัปตัน
ครับ
ค้นหาสัญญาณนักรบทั้งแปดให้เจอ
ครับผมท่านผู้บัญชาการ
อืม <laughs> เป็นไง อืม
แล้วเมื่อองค์นางพญาเข้าร่างโดยสมบูรณ์
พวกเราก็จะได้มีของขวัญชิ้นงามเป็นนักรบทั้งแปด ไว้ให้ท่านครองโลก
เจริญพรนะโยม แม่ชีขออวยพรให้โยม ได้ติดตามและอบรมสั่งสอนมหาเทพทั้งสิบ ให้ดำเนินชีวิต เชกเช่นคนดีด้วยนะโยม
ครับแม่ชี ผมและเพื่อนๆจะรีบทำเรื่องนี้อย่างสุดความสามารถเลยครับ ไม่ต้องห่วงนะท่าน พระพุทธศาสนา ยังสามารถกล่อมเกลาจิตใจ ให้ท่านมีจิตใจอย่างมนุษย์ที่ดีได้ สายพันธุ์ทั้งสิบของท่านน่ะ ก็ต้องเป็นมนุษย์ที่ดีได้เช่นกัน
ขับใจ ขับใจ
มีอะไรหนุมาน
พวกคุณต้องรีบกลับฐานกันแล้วล่ะตอนนี้คุณเจนี่หายไปแล้วขอรับ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้น พวกเราก็ต้องรีบหาสายพันธุ์ทั้งสิบคนโดยด่วน ก่อนที่พวกสตาร์ฮันเตอร์จะชักจูงพวกเขาเข้าร่วมกองทัพ เพราะถ้าเป็นเช่นนั้นน่ะ มนุษยชาติของเราสูญสิ้นแน่ ผมขอตัวก่อนนะครับ
หยุดนี้นะ
บอกให้หยุดไง
บอกให้หยุดได้ยินไหมเนี่ย
หยุดเดี๋ยวนี้
อุ้ยวิ่งรอบสนามละ
โอ้โห
เหนื่อยนะเว้ย อ่า
หยุดนะ
เฮ้ยหายไปไหนแล้วมันหายไปไหนอะ
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้อะ วับๆมาแถวนี้
หายไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้อยู่ไหนพี่ ฮะ
อ่ะโน่นไง
เฮ้ย
ฮะ
จัดการ
อุ้ยเออนึกว่าหลบพ้นนะฮะ
บอกให้เอาเงินมา ทำไมเอ็งไม่จ่ายไปคนอื่นเขาวะ
ฉันไม่มีเงินจริงๆพวกแกมาวันหลังได้ไหม
ไม่ได้ เฮ้ยคน
อ่ะคนเลย
คน
อยู่ไหนนี่นี่ไงเจอแล้ว นี่พี่
เมื่อกี้ผมไม่มีไง
ได้
แล้วนี่อะไรอ่ะ จงใจไม่จ่ายเงินค่าใช่ไหม
ใช่นะนี่มันเงินค่าหมอของแม่ฉันอย่าเอาไปแม่ฉันไม่สบาย
ข้าไม่สน เฮ้ยจัดการ
นี่ตุยเลย
อย่าทำฉันเลย
ตุย นี่ ไปเลย
เฮ้ยพอได้แล้วเดี๋ยวมันตาย เดี๋ยวไม่มีใครไถเงิน
เตะเขาไม่มีทางสู้ในภูมิใจจัง
ดูกันพวกเราเนี่ย
เฮ้ยเป็นกันว่าเก็บ
เอาไปแบ่งกันเอาไป
ลำเลยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยแค่นี้เหรอ
เหลือใครที่ยังไม่จ่ายเงิน
ไอ้ไก่ไง
ใช่เฮ้ยงั้นไปเลยเว้ยสุภาพเร็ว
เจ็บใจนะ เจ็บใจ
จำไว้นะลูก บาปคือโทษ โกรธคือตัณหา พระพุทธเจ้า สอนให้คนรู้จักอภัย
ครับแม่
รู้ไหม บททดสอบ ก่อนที่พระองค์ท่านจะบรรลุโสดาบันก็คือ ท่านจะถูกมารมาผจญมากมาย แต่พระองค์ท่าน ก็ใช้ขันติ แทนความรุนแรง
ครับ
ในการปราบเหล่ามาร จงจำไว้นะลูก การมีสติ สมาธิ และปัญญา คือพรอันล้ำค่า
ครับ
ที่พระพุทธเจ้ามอบไว้ให้กับเรา
ฮัลโหล พี่วายุพี่วายุ เร็วแม่พี่
แม่
เฮ้ย หัวเราะทำไมว่าง เดี๋ยวมันเหนียวเลยโจ้
เฮ้ยของที่เหลือยกมาหมดหรือยังวะ
หมดแล้วพี่
แน่ใจนะ
มีแค่นี้อ่ะ
เฮ้ยเกาะอยู่ได้ลำขัดนี่นะ เฮ้ย
แม่
ยกอย่าให้เขาของ
แม่
ครับพี่
เฮ้ย
พี่ผมขอผัดผ่อนไปก่อนไม่ได้หรอครับผมสัญญาว่าผมจะรีบเอามาคืนให้พี่เร็วที่สุดเลยครับ
ไม่ได้ นี่มันหลายงวดแล้วนะเว้ยฮะ
พี่อย่างน้อยขอรถเข็นแม่ผมไว้เถอะครับแม่ผมไม่สบาย
ไอ้ของที่ยกออกมันเนี่ย มันจะไม่พอกับค่าดอกที่แม่แกกู้ไปเลยนะเว้ยฮะนี่แกจะกล้ามาต่อรองอีกเหรอวะ นี่ ไหนๆแกก็มาแล้วอีกสองวัน แต่แกยังไม่ให้ละก็แกเจออย่างนี้นะเฮ้ยฉายหนังตัวอย่าง
ได้พี่
อย่า อย่าครับพี่อย่า ตามเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ดูแม่เองไว้
แม่ แม่ อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าตามผมเถอะอย่าเลยอย่าทำผมเลย แม่ แม่ อ่า อ่า ตามผมครับ
อะไรเนี่ย
แม่ แม่ครับ แม่ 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 แม่
ในที่สุดฉันก็เจอนายจนได้ ทำไมสงสัยอ่ะสงสัยอะไร
นี่
อืม
นี่
เจ็บอ่า กินซะ อะไรป๊า ไม่ต้องกลัว นอกจากฉันจะไม่ใช่ตำรวจแล้วเนี่ยนะ นายกับฉันยังถือว่าเป็นญาติร่วมเชื้อสายเผ่าพันธุ์เดียวกันอีกด้วยนะ
พวกนายเป็นใครกันแน่
ฉันน่ะเหรอ เป็นชนเผ่าสตาร์ฮันเตอร์ หนึ่งในผู้ที่มีพลังพิเศษเหมือนกับนายนั่นแหละ
Star Hunter เหรอ
อืม
เออ Star Hunter อะไรอ่ะฉันไม่เข้าใจฉันเป็นคนนะ
แน่ใจเหรอ ฟักออกมาจากไข่หนึ่งขวบพูดได้สองขวบเดินได้ สามขวบอ่านหนังสือได้สามภาษาและยังฝันโคตรๆเกี่ยวกับเรื่องประหลาดและการทำลายล้าง เอ๊ะ นี่ เป็นอย่างที่ฉันบอกเลยใช่ไหมล่ะ ฉันก็เหมือนกับนายนั่นแหละ อืม แล้วเนี่ย ยังไม่รวมกับพลังพิเศษที่นายปล่อยเอาไว้เมื่อกี้นี้เลยนะ
เออแล้วฉันเป็นตัวอะไรกันแน่
นายเหรอ นายก็คือหนึ่งในสิบเทพนักรบแห่ง Star Hunter ถูกส่งมาเพื่อกลืนดาวดวงนี้ นายก็รู้นี่ ว่าถึงเวลาที่โลกใบนี้มันจะถูกล้างเผ่าพันธุ์ได้แล้ว
ล้างเผ่าพันธุ์เหรอ
อืม
เออล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์เนี่ยนะ
อืม
ไม่อะ ฉันทำอย่างนั้นไม่ได้ แม่ฉันสอนให้เป็นคนดีมาตลอด
อ
ฉันืฉันทำอย่างนั้นไม่ได้
ม เป็นคนดีเหรอ เป็นคนดีแล้วไม่ได้อะไรอ่ะ เท่าที่ฉันเห็นเนี่ยนะทุกวันเนี่ยจิตใจของมนุษย์เสื่อมลงทุกที ถึงเวลาที่พวกเราจะเข้าไปแทนที่พวกมันได้แล้วอืม ฉันว่านะ นายลองไปเยี่ยมชมสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับที่นายเกิดไหมล่ะ เพื่อให้คำว่าสายพันธุ์เดียวกันเนี่ยจะได้ซึมเข้าเส้นเลือดสักทีอืม ไปมา อืม
เฮ้ย คือ พวกเราขอโทษที่ปล่อยให้เจนนี่หายไป
ไอซ์ ที่เจนนี่ไปน่ะเพราะเจนนี่อาจจะถูกกลืนร่างไปแล้วก็ได้นะ
เจนนี่กลัวว่าจะต้องทำให้พวกเราเดือดร้อน เธอก็เลยหนีเราไป
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นนะ นายและพวกเราอะต้องทำใจแล้วล่ะ ว่าเจนนี่ เขาจากพวกเราไปแล้ว
ว่าไงหนุมาน
ข่าวดีขอรับข่าวดีผมสัญญาคุณเจนนี่แล้วขอรับ
ดาวน์โหลดแผนที่มาด่วนเลย
โอ้คงไม่ต้องใช้แผนที่แล้วมั้งขอรับ
ทำไมล่ะ
ก็คุณเจนนี่กลับไปหาแม่ชีที่วัดป่านะสิขอรับ
แม่ชีเหรอ
แม่ชี
ผมทิ้งเธอไม่ได้ ผมต้องดูแลเธอให้ดีที่สุด
เออเออเดี๋ยวไอซ์ ถ้างั้นยูขอไปด้วยนะ
เมย์ขอไปด้วยคนนะ
บอลเทน ฝากดูแลทางนี้ด้วยนะ
ได้เลยเพื่อน
พบแล้วพวกเรา
เออฮะ
ฉันพบแล้ว
พบอะไรครับด็อก หรือว่า
อืม <laughs> ใช่ ฉันรู้แล้วว่าตอนนี้นักรบสตาร์ฮันเตอร์ที่เหลือทั้งหมดนั้นคือใครบ้าง
เฮ้ยจริงเหรอครับ
อืม
ใครวะฮะ
ข้าขอแนะนำท่านสิทธิ์ ผู้บัญชาการรบอีกคน
นี่คือยานแม่ขององค์นางพญา แม่ทัพการรบในครั้งนี้ และพวกนี้คือผู้ใต้บังคับบัญชาของเจ้า
ขอต้อนรับท่านรองผู้บัญชาการคนใหม่
นี่คือร่างที่แท้จริงของข้าผู้บัญชาการการรบแห่งสตาร์ฮันเตอร์เรียกเขาว่ามอนสเขา
ส่วนร่างนี้ของข้านามว่าพลีดิโลบ
ทีนี้เชิญเจ้ารับรู้ร่างที่แท้จริงของเจ้าได้แล้ว ตำนานแห่งนักรบทั้งสิบ เชิญ
เชิญ
อยากรู้จังอยากรู้จักหน้าตาหน้าตาเป็นยังไงหล่อเหลาแค่ไหนเวลาแปลงร่างอยากเห็นจังเลยดูสิจะโหดแค่ไหนหน้าตาโหดหรือเปล่าเร็วเข้าเร็วเข้าอยากเห็นอยากเห็นอยากดูต้องโหดแน่แน่ ว้ายหวานชา
ใช่เก็บเลย
ขอคารวะท่านเทพนักรบอุโมหิต
หนึ่งในสิบเทพนักรบกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจของสปอร์ตเรนเจอร์ซะแล้วส่วนเทพนักรบแห่งสตาร์ฮันเตอร์ที่เหลือจะเป็นใครบ้างโปรดติดตามชมตอนต่อไป